สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว BEYBLADE X ชื่อว่า Hellsscythe นั่นเอง เดี๋ยวผมแกะดูเลยนะครับ อันนี้คือ blade นะครับ blade จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ครับ blade ตรงนี้เป็นตะกั่วนะครับ ตะกั่วตรงนี้จะเป็นเหล็กของ balance นะครับ อย่างที่สองก็คือ bit นะครับ bit ตัวนี้ผมจำชื่อยังไม่ได้นะครับ แต่ว่า มันจะช่วยทำให้ตีแรงขึ้นอยู่นะครับ ทำให้อยู่ได้นานขึ้นครับ ส่วน bit นี้ก็คือ bit balance นะครับ bit balance จะทำให้อยู่นานแล้วก็ attack ได้เร็วครับ blade นะครับ เรามาประกอบร่างกันก่อนนะครับ โอเคผมได้แล้วครับ อันต่อไปก็คือ bit รูปร่างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่น BEYBLADE ให้ดูนะครับ ผมลองเอามาเล่นกับ
อันนี้ชื่ออะไรตัวนี้
ตัวนี้ชื่อว่าโฮซิวูดดาครับ วันนี้ผมจะมาเล่นกับโฮซิวูดดาครับ กับตัวต่างๆใน BEYBLADE ผม ทั้งหมดตอนนี้ผมมี6ตัวยังไม่ได้รวม Hellsscythe นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่า วันนี้เราก็มาเล่น กันแล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปเล่นเรามา บอกชื่อ BEYBLADE ต่างๆที่วางไว้อยู่ตรงนี้ก่อน อันนี้ Wizard Arrow นะครับ เป็นตัวแรกที่ผมซื้อมา ส่วนตัวที่สองคือดาวซอสที่ผมซื้อมาครับ ตัวที่สามดามาเตอร์นะครับ ตัวที่สี่ไนชิลนะครับ ตัวที่ห้าก็ซัมไลเซเบอร์ ตัวที่หกก็คือ โฮซิวูดดาครับ ส่วนตัวที่เจ็ดก็คือ Hellsscythe นะครับ เราลองมาชุดลองกันก่อนนะครับ และผมจะมาชูก่อนนะครับผมยังไม่เอาตัวพวกนี้มาลงนะครับ เราลองมาชุดกันเลยดีกว่า นะครับ ลักษณะการวิ่งของ balance type ครับ เป็นแบบนี้นะครับ จะนิ่งๆนะครับ แล้วเราก็ลองเอามาแข่งกันเลย ตัวแรกเลย Wizard Arrow นะครับที่ผมบอก ไป ผมจะชุดลงไปทีละตัวนะครับ เพราะผม ถ้ามี นะครับ แอคแท็กสู้กับบาร์ครับ วิสัทแอโร่แพ้นะครับตาแรก ต่อไปเราจะเป็นตัวดาซอสสู้กับ Hellsscythe นะครับ
เริ่มได้
โอ้ ไปดูเรือกันเลยนะครับ โอ้ตีอย่างแรงครับ แต่ก็ยังไม่สะเทือน Hellsscythe นะครับ คู่ต่อไปก็คือแลมบัตเตอร์แข่งกับ Hellsscythe นะครับ โอ้ ดูข้างในก่อนโอเค ไฟไม่สะเทือนแล้วครับ เหมือนจะเสมอนะครับ
เสมอเลย
ต่อไปก็คือ Night Shield แข่งกับ Hellscythe โอ้ Hellscythe ไม่ชนะ Night Shield นะครับ เป็น Samurai Saber สู้กับ Hellscythe นะครับ ดูสิ Hellscythe จะสะเทือนไหม กับ Samurai Saber นะครับใครจะแพ้ไหมครับ รอนะครับ ก็ Hellscythe แพ้ Samurai Saber นะครับ สำหรับตัวนี้ก็คือตัวสุดท้ายแล้วครับโฮซิอุสแบ็กสู้กับ Hellscythe ผมแรงครับ เหมือนกันสะเทือนนะครับ โอ้โห
นี่ใครแพ้เนี่ยสรุป
โฮเซวุตดักชนะ Hellsscythe สำหรับตัวนี้ก็คือตูดสาย Attack ครับ ตัวนี้ก็ตูดสาย Attack ครับ อันนี้ก็ Attack ครับ ส่วนอันนี้ก็ Attack อันนี้ก็คือบาลานซ์นะครับ กับอันนี้ก็คือบาลานซ์ ก็คือวันนี้ผมพอแค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับวันนี้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย